แผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 3-4 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจอมบึงได้มีการวางแผนการดำเนินงาน 3 ด้านดังนี้ แผนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนผู้เรียน 406 คน ได้วางแผนจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการส่งเสริมคุณธรรมนำความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษากศน โครงการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการค่ายอาสายุวกาชาดนอกโรงเรียนหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด โครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจอมบึง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ผ่าน QR Code การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการวางแผนการดำเนินงานแบ่งเป็นไตรมาส 3 และไตรมาส 4 การดำเนินงานไตรมาส 3 มีแผนการดำเนินงานดังนี้ 1. กลุ่มสนใจ ตำบลจอมบึงมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ การทำวุ้นการทำกล้วยฉาบ หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ ทองม้วนสด หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม ตำบลปากช่องมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ การทำโดนัทจิ๋ว หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ ขนมชั้นขนมวัฟเฟิล ตำบลเบิกไพรมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานขันโตกสำหรับใส่พวงมาลัย หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำปลาส้มสมุนไพร หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย ตำบลด่านทับตะโกมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมสังเคราะห์ หลักสูตรการทำกระเป๋า 2 in 1 หลักสูตรการย้อมผ้าจากสมุนไพร ตำบลแก้มอ้นมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานขันโตกสำหรับใส่พวงมาลัย หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย ตำบลรังบัวมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายไม้ หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำปลาส้มสมุนไพร หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย 2. รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ได้จัดหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นไหวเทียม โดยแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ3ตำบล กลุ่มที่ 1 ตำบลจอมบึง ตำบลปากช่อง และตำบลรางบัว กลุ่มที่ 2 ตำบลแก้มอ้น ตำบลเบิกไพร และตำบลด่านทับตะโก การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ไตรมาส 4 1 รูปแบบกลุ่มสนใจ ตำบลปากช่องมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ การทำโดนัทจิ๋ว หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ ขนมซาโมซา หลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายไม้ ตำบลจอมบึงมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการทำอาหารหวานเพื่อสุขภาพ การทำฝอยทอง หลักสูตรการทำจักสาน การสานฉลอม หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม ตำบลรางบัวมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานขันโตกสำหรับใส่พวงมาลัย หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำปลาส้มสมุนไพร ตำบลเบิกไพรมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำปลาส้มสมุนไพร หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย หลักสูตรการสานขันโตกสำหรับใส่พวงมาลัย ตำบลแก้มอ้นมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานขันโตกสำหรับใส่พวงมาลัย หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม หลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย ตำบลด่านทับตะโกมีหลักสูตรการฝึกอาชีพดังนี้ หลักสูตรการสานฝาชีจากเส้นไหวเทียม หลักสูตรการทำที่ใส่แก้วเยติจากเส้นไหวเทียม หลักสูตรการทำอาหารหวานเพื่อสุขภาพ ขนมฝอยทองขนมทองหยอด 2. รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ มีการแบ่งกลุ่มชั้นเรียนเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ตำบลจอมบึง ตำบลปากช่อง และตำบลรางบัว จัดทำหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นไหวเทียม กลุ่มที่ 2 ตำบลเบิกไพร ตำบลด่านทับตะโก และตำบลแก้มอ้น จัดทำหลักสูตรการสานขันโตกจากเส้นไหวเทียม 3. โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ ได้จัดทำหลักสูตรการแปรรูปและถนอมอาหาร การทำไข่เค็มใบเตย เพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุทั้ง 6 ตำบล 4. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดทำโครงการอบรมพัฒนาทักษะชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ มิติสุขภาพ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอจอมบึง 5. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดทำโครงการศึกษาดูงานการทำปุ๋ยหมักพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรี 3 สงทรงพระคุณ 6. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำโครงการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยไตรมาส 3-4 มีแผนการดำเนินงานดังนี้ 1. ห้องสมุดประชาชนอำเภอจอมบึงกลุ่มเป้าหมายจำนวน 1,500 คน 2. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดกลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน 3. ห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย กลุ่มเป้าหมายจำนวน 300 คน 4. บ้านหนังสือชุมชนกลุ่มเป้าหมายจำนวน 300 คน และ 5 อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านกลุ่มเป้าหมายจำนวน 120 คน และนี้คือแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ไตรมาส 3-4 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจอมบึงค่ะ